หัศจรรย์เมืองเมืองไทยสิครับ
ใครเอาไม้มาผิดมั่ง กินแรงๆนะ มีเบอร์ไหมเดี๋ยวนักร้องจำไว้ด้วยนะเดี๋ยวเอาแอลกอฮอล์มาเช็ดเอาพิธีกรยืนดูใหญ่เลยอะตายแล้วเดี๋ยวเขาเช็ดให้ โอเคแล้วนะ
Chicken for welcome to the มหัศจรรย์เมืองไทย Amazing Thailand ไปเที่ยวกันไหม ไปก็รีบไป ไปกับพี่แล้วสบายไปไป เดี๋ยวพี่พาไปกิน เอากันแล้วเหรอพร้อมแล้วเหรอเดี๋ยวผมยังไม่พร้อม พอดีกางเกงมันไม่มีกระเป๋า อุ้ยมีกระจกซ่อนอยู่ด้วย อ่ะเอาไปเก็บกับพี่เสกก่อน โอเคอุ้ย กระเป๋านี่ก็จะใช่เล่นนะกินติดหมวกมาเลย ครับรีบหลับจากพี่เท่งเถิดเทิงครับจากมาเลย กันไหม ไปกับพี่แล้วสบาย เดี๋ยวพี่พาไปกิน อ้าวพอแล้ว แหมสนุกอยู่คนเดียวเลยอ้าวช่วยกันหน่อยเร็ว ตัวพี่ชอบกินตับหวานดวงตัวน้องนางชอบทางตังไทยตับมั่วตับยั่วตับแตงจะมัวออกแรงนั่งจำทำไมแต่ว่าน้องอยู่ใจไหมแต่ว่าน้องอยู่ใจไหมตับหมูตับไก่ โอ้นี่เรียกว่าท่าปักหัวกินตับนะครับ ไม่จะหวนลิขสิทธิ์นะใครเอาไปฝึกได้เลยฮิฮิ เยอะเยอะเยอะ ไม่จางไม่รอไม่ผ่านที่ชอบกินตับเด็กเออกินได้เด็กกินตับกินตับมาตั้งแต่เด็กให้ได้ท้าเด็กน้องคงเข้าใจเพราะว่าของมาของเอาไม่เอาไม่เอาพี่จะแบบกองใจถ้าไม่ตับแล้วพี่ยอมถ้าไม่ตับแล้วพี่ยอมใจของน้องครั้งใดต้องได้กินตับ อ่ะแดนเซอร์
โอ้ยเต้นอย่างนี้ดิ ปวดเอวเลยอ้าวช่วยกัน ตับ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 เยอะพี่พี่ โอ้ อ่า อ๋อมีเนื้อ ไม่ทานไม่ลองไม่รู้ตับไก่ตับหมูน้องจัดติดใจไม่ต้องห่วงว่าพี่ทำให้ฝีมือพี่ไทยไม่ตามกระแสรับรองอร่อยแน่ๆรับรองอร่อยแน่ๆขนาดลูกแกยังต้องกินตับอาหารไม่มีประโยชน์และไม่มีโกงแต่กูราคากินได้ทุกวี่ทุกวันให้กินกันอย่าหวังอย่าไปเพราะรักกินไหมให้พี่น้องที่นี่กินได้ทุกคนเลยเอ้าอย่าหนักหนักแล้ว พี่พี่พี่เออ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  ศิลปินมาเยอะเหลือเกิน มาเยอะเยอะเหนื่อยเลย พี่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 เยอะเยอะเอา เอาท่าพี่เท่งก่อนเลย นี่กลับไปกินตามเป่างาม โอ้ แม่พี่